เจริญสุขสวัสดีอีกหนึ่งคลิปครับผมพี่น้อง ตอนนี้ดำเนินการการสูบน้ำมาถึงขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนแรกท่อพญานาคบ่บกพี่น้อง ก็เลยต้องได้ไปเปลี่ยนแผน เอาท่อน้อยมานะครับ ตอนนี้หลานชายมาฮอดแล้ว ออกมาแล้ว จอมยุทธสีเหย ยืนค้ำแอวพีรีปานเลข 4 พี่น้อง <laughs> ตอนนี้พ่อตา พ่อเฒ่ากับลูกเขยกำลังยองบ้างกันอยู่ทางล่าง เดี๋ยวจะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเบื้องต้นครับผม พี่น้อง พ่อเฒ่ากับลูกเขยกำลังทำการ เพราะว่าแผนสอง เพราะว่าแผนแรกท่อพญานาคเฮาบ่บกพี่น้อง เพราะว่าท่อมันสั้น แล้วก็เครื่องสูบเฮาคูโบต้าเฮาก็ลงไปทางล่างบ่ได้ ก็เลยต้องได้ใช้เครื่องน้อยบัดนี้นี่ สูบใส่ท่อระบาย เพราะมันสิมีท่อระบายอยู่ คาดว่าอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งคงจะบกนะครับผมพี่น้อง 1 ชั่วโมง อีก 1 ชั่วโมงก็คงจะบกพอดี พ่อเฒ่ากับลูกเขยกำลังคุ้มซอยกันอยู่ พ่อใหญ่โจย่านบ่ได้ลงหนองนำหมู่อยู่ดอกมื้อนี้พี่น้อง เพราะว่าย่างเตะสังกะสี ได้รับมาหนึ่งแผล โอ้ย เลยสิบ่ได้ลงน้ำนำหมู่ มาแล้ว อาวสูงเฮาขึ้นมาแล้ว คาดว่ารอบนี้บกแท้บ่ลูก
บกครับ บก
เรียบร้อยแม่นบ่ มั่นใจ นะครับผม รอบนี้บ่มีพลาด บกแท้ๆ อาวสูงว่า เอา เดี๋ยวค่อยติดตามเบิ่งว่าตอนน้ำบกสิมีปลาพอได้อยากได้กินบ่เนาะพี่น้อง นี่แหละครับ อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะลูกเนาะ คาดว่าคงจะน้ำเบิด น้ำบกพอดีพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเบิ่งตอนที่น้ำบกอีกเทื่อนึง ว่าสิมีปลาน้อยปลาใหญ่ให้พอได้อยากได้กินบ่ นี่ครับ พ่อตาเพชร พ่อเฒ่าของอาวสูงเป็นตาซัง กำลังคุ้มเครื่องอยู่ โอ้ บกแท้ๆ นี่แหละพี่น้อง สูบลอดท่อพี่น้อง ท่อก็สิไหลออกมาออกทางพี้นะครับ เพราะว่าพ่อตาเราฝังท่อไว้ ฝังท่อข้ามคลองไว้ เนี่ย ทีแรกก็พากันเอาคูโบต้าตั้งพี่น้อง เอาคูโบต้า เอาเครื่องคูโบต้าตั้งใส่ท่อพญานาค มาที่นี่ท่อมันสั้น ท่อสั้นเกินไป ก็เลยบ่ถึง น้ำมันเลิกกว่า ก็เลยบ่บกพี่น้อง ก็เลยต้องได้ไปเอาเครื่องน้อยมา พ่อใหญ่โจกับอาวสูงกับลูกชายผมก็ไปเอาเครื่องน้อยออกมาจากบ้าน เวลาก็สิช้าแหน่จักหน่อย นี่แหละพี่น้อง ไม้ไผ่ก็หลาย โอ้ย เหอะไม้ เอา สิได้อยากได้กินอยู่ดอกตี้เนาะ อีพ่อใหญ่เฮาก็ดี นะ บรรยากาศก็ดีๆ พี่น้องมื้อนี้ ป่าไผ่ เถียงนาป่าไผ่ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบๆกันไป ตอนนี้พอเฮากำลังคุ้มอยู่ นะครับ บ่แล้วมือพออีหลีพี่น้องโอ้ยนี่แหละเพิ่นว่าพอเนาะ คนเป็นพ่อ เพิ่นมีประสบการณ์หลายกว่าเฮาพี่น้อง ในการทำการทำงาน เนี่ยน้องซาน้องนี่พ่อโจเพิ่งมาสูบครั้งแรก มันสิมีจุดของเพิ่นอยู่ที่เพิ่น mark ไว้ นะครับ mark ไว้น้ำตอนนี้เหลืออยู่ประมาณครึ่งเอวพี่น้อง เหลืออยู่ประมาณครึ่งเอวนี่แหละ บ่แม่นเอวเอาสูงเลยพี่น้อง เอวพ่อตา บ่แม่นเอวเอาสูงเลย เอวพ่อตานะครับนี่ไปเรื่อยพี่น้องเดี๋ยวก็คงจะบกเดี๋ยวเฮาคอยมาเบิ่งว่าได้เก็บปลาได้หยังหลายบ่นี่ปุ้ยแหนงหน่อไม้พี่น้อง แหนงหน่อไม้ ผู้ใดอยากได้ไปแกงใส่สตรีเภสัชหรือว่าเภสัชสตรี มาเอาเด้อพี่น้องเด้ออยู่หน้าอ่าวสูง มาหันเกาปูแย้มล่ะไปขนเอาทางด้านพอพญานาคหน่อยมานะครับ ปั้นกินเขาเด้อลูก ลูกชาย ไง นี่ครับพี่น้อง เมื่อคืนนี่ก็พากันนอนอยู่นี่แล้วเมื่อคืนก็ได้ คุณจอมยุทธสีเหย แนวเพิ่นมัก หลาย คันว่าซีดเบ็ดนี่พี่น้องหลานชายหากินม่านมันเด้อพี่น้อง หลานชาย หากินมันคักเพิ่นนี่ รับสมัครลูกไผ่อยู่เด้อพ่อนี่โจรับสมัครหลานไผ่อยู่เด้อพ่อนี่โจรับสมัครหลานไผ่อยู่ เดี๋ยวรุ่นนะพี่น้อง เดี๋ยวรุ่นเบ้าสีเหย เรื่องวิธีการ รุดติฮัม อุ้ย
มันลากเขาปะสงสัยยาวไปเลย
มันสิมาอีกว่าบ่นี่
รอสักพัก
เอาลองมึงลองมึงลองมึง รุดพี่น้องมันหันกัดแล้วกัดแล้วแต่ว่าเพิ่นปล่อย นี่แหล้วพอลอยยิ่งอยู่นี่แหละมูเจ้า นี่เป็นบริเวณห้วย ดุนน้ำลานเหมือนกันพี่น้อง ลุ้นนำหลานชาย แสดงว่ามันกัดแล้วมันมาอีกกันบ่ทำนี่ มันตื่นเลยแม่นบ่ มันต้องมาแหม
ถ้ามันมาก็ต้องรออีกนานอยู่
มันสิหักเด้ ฟาดขึ้นมาเทิงพี้บัดพี่น้อง <laughs> เกี่ยวง่าแคพี้บัด ดวงที่ติดหลังเป็ดอยู่ไสล่ะ
นี่อันนี้แหละครับ
โอ้ ได้คืนอยู่
มันบ่แม่นติดหลัง มันคาบ
โอ้ แต่ว่ามันบ่กินแม่นบ่
นะครับ
เออ ไคอยู่คั่น
เริ่มร้อนแล้ว
เดี๋ยวจั่งลุ้นเบิ่งพี่น้อง
เดี๋ยวผมต้องไปตกข้างหน้า
ไป คันมันกัดเอิ้นปู่เด้อ เดี๋ยวเฮาไปปล่อยให้หลานใช้สมาธิในการนั้น อันลอยจอบหยังบุนี่ก็ได้ จอบไผ จอบไผ
จอบเบิ่งปลา เกิดมาดีดีจังได๋ว่าแต่บักซีให้มาตีเบ็ดอยู่
มันตีอยู่เด้ว่าหั่น
เป็นจังว่า นี่มันขึ้นมาปอง
ขึ้นเหือนี่แม่นบ่
เครื่องดับอีกแล้วเด้
ฮะ
สองพ่อเฒ่ากับลูกเขยกำลังเฮ็ดหยังกันบ่
เอาเครื่องดับติ เครื่องดับ เอา เดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้อง มันคือดับเนาะ เครื่องคือดับ มันคือดับพอ โอ้ ใหญ่มอง ย้ำมองไหม เอาบาดนี้ บาดนี้บก บกแท้มาพอบาดนี้ บ่ต้องเปิดแฮงลูก มันจังบ่ล้น เอาส่ำนั่นละ พ่อเฒ่ากับลูกเขย สองแรงแข่งขัน พี่น้องเพิ่นสิว่าคือบ่เห็นเมียเพิ่น เพิ่นสิว่าอาวสูงเป็นตาซังเมียเพิ่นไปไส มื้อนี้เมียเพิ่นบ่ได้ออกมาพี่น้อง เพราะว่ามันบ่แม่นวันหยุด เพิ่นไปทำงาน เป็นแม่บ้านอยู่ในมหาวิทยาลัยขอนแก่น วันหยุดเพิ่นสิหยุดแค่มื้อละอาทิตย์ละเทื่อครับ หยุดก็สิวันเสาร์ประมาณนี้พี่น้อง เอา เดี๋ยวคลิปนี้พักไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปนี้เดี๋ยวให้น้ำบกก่อน เฮาจั่งค่อยมาติดตามตอนต่อไปว่าสิมีปลาใหญ่ปลาน้อย พอได้อยากได้กินบ่ คลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมครับ เจริญสุขสวัสดีครับ